สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนก็วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะคลิปแชร์ประสบการณ์การมาเป็นพยาบาลที่เยอรมันนะคะ ก็ห่างหายไปนานเนาะก็คือกลับไทยไปพักร้อนด้วยแล้วก็หลายๆอย่างในชีวิตมันก็วุ่นวายไปหมดเนาะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะคะคลิปนี้ก็กลับมา คลิปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับculture shock เนาะ culture shock ในการทำงานที่เยอรมันในโรงพยาบาลที่เยอรมันนะคะ อันดับแรกก็จะพูดเป็นหัวข้อหัวข้อนะที่ตัวเอง list ไว้แล้วก็รู้สึกว่ามันแปลกใหม่แล้วก็แตกต่างจากที่เมืองไทยโดยสิ้นเชิงนะคะก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะเผื่อมีใครแบบว่าอยากมาทำงานที่เยอรมันมาทำงานในโรงพยาบาลมาทำงานในบ้านพักคนชราเหมือนกันก็จะได้ ทำใจไว้ก่อนบางอย่างที่มันแย่ก็ทำใจไว้ก่อนบางอย่างที่มันดีก็เตรียมตัวมานะคะ ก็อันดับแรกนะคะก็คือ จัดยาก่อนอย่างที่ไทยอ่ะสมมติว่าตอนที่เราเป็นพยาบาลใช่ป่ะเหมือนเราจะต้องจัดเลยแล้วก็ไปฉีดเลยจัดเลยแล้วก็ไปแจกเลยอะไรเงี้ยเหมือนเราจะมาจัดก่อนไม่ได้อะไรเงี้ยมันเหมือนผิดกฎระเบียบเงี้ยค่ะโรงพยาบาลที่ไทยนะโรงพยาบาลที่เคยทำงานมาไม่ คือเคยทำงานมาที่เดียวอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าโรงพยาบาลอื่นเขาเป็นยังไงนะแต่ว่าที่เนี่ย มากกว่าการจัดยาก่อนคือเราไม่ต้องจัดยาเองด้วยซ้ำคือพยาบาลไม่ได้มีหน้าที่จัดยาอย่างเมื่อก่อนอ่ะมันจะมี ร้านขายยาเขาจะเอายามาให้มันจะเป็นเหมือนแผงยาก็มีเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอะไรเงี้ยคือยาใส่รวมกันมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า อันนั้นก็ง่ายแล้วก็สะดวกพอถึงเวลาเราก็แค่เอามาใส่ในเหมือนแก้วเล็กๆแล้วก็ ใส่ตามเวลาสมมติว่าเช้าเราก็เอาช่องเช้าใส่ในแก้วเล็กๆแล้วก็เอาไปแจกตามคนอย่างเงี้ยมันก็ง่ายใช่ปะแต่ตอนหลังอ่ะมันจะเป็นเขาเปลี่ยนบริษัทที่มาส่งยาเปลี่ยนร้านขายยาที่มาส่งยาร้านใหม่เนี่ยเขาใส่เป็นถุงเล็กๆมาถุงละเวลา แต่ถุงหนึ่งจะไม่เกิน4-5 3-5 เม็ดเพราะว่าหน้าถุงเขาจะเขียนชื่อแล้วก็ชื่อยาจำนวนยาอะไรอย่างนี้มาด้วยเพราะฉะนั้นสมมุติว่ามียา10 เม็ดแล้วมันสามารถรวมในถุงได้ถุงมันก็ขนาดประมาณเนี้ยคือมันรวมได้แต่หน้าซองมันเขียนชื่อไม่พอเพราะฉะนั้นสมมุติว่าคนนึงมียา10 เม็ดตอนมื้อเช้าก็จะอาจจะต้องแบ่งเป็น2หรือ3ถุงอะไรเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็เป็น ที่มันไม่เหมือนที่ไทยเลยที่ไทยส่วนใหญ่จะไม่จัดยาก่อนนะคะเพื่อป้องกันความผิดพลาดอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ ไอ้ร้านขายยาร้านใหม่ที่เขาทำเป็นถุงมาก็คือทำจริงๆมันไม่ค่อยสะดวกนะเพราะว่าแต่ก่อนมันจะเป็นเหมือนที่ใส่ยาแข็งๆเหมือนที่เวลาสมมติว่าเราดูแลคนแก่ใช่ปะมันจะมีเหมือนตลับใส่ยามันก็เป็นช่องๆแข็งๆอ่ะเวลาเทมันก็เทง่ายใช่ปะแต่อันที่เป็นถุงๆอ่ะมันไม่สะดวกเลยมันไม่สะดวกเลยสำหรับการเทเงี้ยสมมติว่าเราฉีกถุงใช่ปะแล้วเราเทจากถุงใส่แก้วเล็กๆอ่ะมัน บางทีมันก็ไม่ลงบางทีมันก็หกบางทีก็หลงอยู่ในถุงอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ในการทำงาน ต่อไปข้อ2สิ่งที่รู้สึกว่าแตกต่างจากที่ไทยมากคือการสูบบุหรี่ คนที่นี่สูบบุหรี่จัดมากโดยเฉพาะเพื่อนที่ทำงานคือไปเจอคนข้างนอกอ่ะเพื่อนคนอื่น ถึงแม้ว่าเป็นผู้ชายก็ตามเขาก็ไม่สูบบุหรี่จัดเท่าคนที่ทำงานในที่ทำงานเรานะประมาณ 95% สูบบุหรี่หมด แล้วสูบจัดมากคือเหมือนแบบเกือบทุกชั่วโมง อ่ะทุกชั่วโมงอาจจะเวอร์ไปอาจจะทุก2ชั่วโมงแต่มันบ่อยมากอ่ะ คือแล้วก็สูบเยอะด้วยออกไปสูบครั้งหนึ่งก็ไม่ได้สูบแค่มวนเดียวมวนหรือ2มวน แล้วก็ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะผู้หญิงสาวๆบางคนแบบหน้าตาน่ารักมากเหมือนแบบ นึกออกปะอารมณ์แบบฝรั่งอะผมทองผิวขาวดีทุกอย่างก็คือสูบบุหรี่ก็คืออย่างสมมติคนไทยอะเรามีความรู้สึกว่าเหมือนแบบ คนน่ารักน่ารักมักจะไม่สูบบุหรี่ในความคิดนะคิดเองในความรู้สึกส่วนตัวอะไรเงี้ย แล้วคนที่นี่คือสูบบุหรี่จัดมากไม่ว่าจะเป็นแบบนักเรียนเพิ่งอายุ17อย่างเงี้ยก็คือสูบบุหรี่แบบจริงจังอะ แล้วเคยถามเขาว่าสูบบุหรี่ทำไมแบบมันไม่ดีต่อสุขภาพไม่ใช่หรอข้างกล่องเนี่ยข้างกล่องเขาก็มีเหมือนบ้านเรานะข้างกล่องเขาก็มีรูปแบบปอดแบบที่แย่ๆมันเขียนข้างกล่องเขียนว่า Rauchen ist tödlich ก็คือการสูบบุหรี่เป็นทางนำไปสู่ความตายอะไรเงี้ยนี่ก็ถามเขาว่าทำไมถึงสูบเขาบอกว่ามันเครียดเครียดจากการทำงานอะไรเงี้ยแต่ ไม่เห็นรู้สึกว่าเครียดขนาดนั้นแล้วการสูบบุหรี่มันจะช่วยก็คือคนเขาติดบุหรี่เวลาเขาสูบมันก็แก้เครียดได้เนาะแต่เราแค่ไม่เข้าใจว่าจุดเริ่มต้นมันเริ่มมาจากอะไรทำไมเขาถึงสูบจัดขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็คือถูกสูบเหมือนทุกคนอย่างที่ไทยอะตอนเราทำงานที่ไทยคือเป็นพยาบาลห้ามสูบบุหรี่คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ห้ามสูบบุหรี่ถ้าสูบก็ต้องเลิก อย่างตอนที่ไปทำงานใหม่ๆอ่ะก็เหมือนหัวหน้าหรือรองหัวหน้าเขาจะไล่ถามว่ามีใครสูบบุหรี่ไหมถ้าสูบก็ต้องเลิกแล้วก็ในโรงพยาบาลเราก็จะไม่ให้สูบบุหรี่อยู่แล้วใช่ปะ ก็มีป้ายเขียนว่าสูบบุหรี่ปรับ 2,000 อะไรเงี้ยแต่ก็มีคนแอบแอบสูบแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายแล้วก็จะเป็นญาติคนไข้ที่มาแอบสูบตามข้างๆตึกอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้มีแบบว่าที่เป็นเจ้าหน้าที่สูบกันขนาดนี้คือที่นี่คือสูบแบบอยากให้เห็นอะเอาจริงสูบแล้วเขาชอบชวนออกไปนั่งข้างนอกนะเขาบอกเธอมานั่งข้างนอกสิแบบอากาศดีนะอะไรเงี้ยแต่เราอะ คือเราก็อยากผูกมิตรกับเขาเนาะเพราะสุดท้ายก็คือเป็นเพื่อนร่วมงานกันแต่ว่ามันเหม็นอะบางทีก็ออกไปนั่งบางทีก็ไม่ได้ออกไป แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบออกไปแต่การที่เราไม่ออกไปบางทีเขาก็ใช้เราอะไรเงี้ยบางทีก็ออกไปงั้นแหละแกล้งๆนะ ต่อไปหัวข้อที่3ที่อยากพูดถึงก็คือเรื่องของการสักและก็การเจาะคนที่เนี่ยคือเป็นถ้าเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลคือสักได้เต็มที่สักเต็มตัวเลยสักแบบเยอะๆบางที่แขนนอกร่มผ้าก็คือสักได้นะแล้วก็เจาะล่าสุดเห็นเหมือนเป็นนักศึกษานักเรียนฝึกงานเจาะตรงนี้เจาะส่วนตะพายเจาะเหงือกเจาะตรงเนี้ยเจาะระหว่างฟันสองซี่หน้าเจาะลิ้น แล้วก็เจาะปากสองข้าง แล้วก็ระเบิดหู นี่คือนักเรียนพยาบาลที่มาฝึกงาน ก็ไม่มีใครว่าอะไร ไม่มีใครมาจัดว่าแบบเธอโง่ เธอไม่เก่ง เธอเป็นเด็กเลวอะไรเงี้ย ก็ไม่มีใครมาสนใจเรื่องนี้ จริงๆ ส่วนตัวว่าดี เพราะว่าส่วนตัวก็ชอบเป็นคนอยากสักเหมือนกัน แต่การตอนเราอยู่ไทยเราไม่มีโอกาสใช่ปะยิ่งถ้าเป็นข้าราชการไม่มีโอกาสเลย ถ้าเกิดเรามีรอยสัก เราไม่สามารถเป็นข้าราชการได้อะไรเงี้ย แต่ที่นี่เขาไม่สนใจนะเขาเจาะได้เต็มที่อะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็ห้ามเหมือนกันที่ห้ามใส่เครื่องประดับอะไรเงี้ย แต่ไอ้พวกเจาะเจาะนี่ไม่เห็นเขาพูดถึงนะ มีแล้วสร้อยเนี่ยเขาบอกว่าห้าม แต่ก็คนเขาก็ใส่กันเยอะแยะ แต่ว่าแหวนนะมันห้ามอยู่แล้วใช่ปะเพราะมันสกปรกแต่สร้อยอะเราไม่ได้เอาคอไปทำหัตถการเนอะปะส่วนตัวคิดว่าสร้อยไม่น่าจะเป็นอะไรมาก เพราะสุดท้ายเราก็มาอาบน้ำอยู่ดีอะไรเงี้ย แต่ว่าแหวนอะแหวนขนาดเขาห้ามก็ยังมีคนใส่พวกแหวนแต่งงานอะไรเงี้ย คนเขาก็คลั่งรักเนาะเขาก็อยากใส่อะไรเงี้ย ส่วนตัวถ้าเกิดแต่งงานก็คงอยากใส่เหมือนกัน แหวนนะ แต่ว่าเรื่องสักเจาะอะไรเขาไม่ว่านะทำได้เต็มที่สีผมเหมือนกันนะทำสีผมได้เต็มที่ แล้วก็ทำสีอะไรก็ได้อะฟ้าแดง ไม่ใช่แบบที่ไทยสมมติว่าทำสีน้ำตาล ถ้าอ่อนหน่อยคือหัวหน้าเรียกไปด่าแล้วนะหัวหน้าเรียกไปคุยนะ บอกว่าคนนู้นคนนี้ว่ามาห้ามเธอห้ามทำสีผมอะไรเงี้ยที่นี่คือสีแดงสีฟ้าไม่มีใครว่าเลยค่ะเพราะเราไม่ได้เอาผมเราทำหัตถการเนาะส่วนตัวก็เห็นด้วยเหมือนกัน อย่างที่ไทยอะโอ้ไม่ได้เลย ผมต้องแล้วเวลาไปทำงานคือต้องรัดรวบตึงอย่างที่เนี่ยคือทำผมบางคนก็ปล่อยผมแบบเนี้ย ไปทำงาน แต่ก็ถามว่ามันถูกต้องไหมก็คือไม่แต่มันก็ไม่ได้มีใครมาว่า แต่ว่าบางคนเขาก็ปล่อยผมสมมติว่าอยู่ในเคาน์เตอร์ก็ปล่อยผม แล้วเวลาไปทำหัตถการก็อาจจะรวบแบบง่ายๆอะรวบทรงๆเด็ดๆอะไรเงี้ยแต่ตอนส่วนตัวตอนอยู่ไทยก็มัดผมตลอดแล้วก็ใส่หมวกคลุมด้วย แล้วก็เวลาแต่งชุดพยาบาลสีขาวจัดเต็มก็จะทำผมสวยๆข้างหน้านะเพราะว่าเวลาเปิดหน้าแล้วถ้าเกิดเราถักเปียหรือเราม้วนเกล้าอะไรเงี้ยมันจะใส่แล้วสวยคิดแบบนี้นะ แต่ที่นี่เขาไม่สนใจอะทำได้ทำมัดยังไงก็ได้มัดจุกแบบเป็นดังโงะหรือทำอะไรก็ได้หรือบางคนไถข้างไปข้างนึงก็ได้อะไรเงี้ยก็คือไม่มีใครมายุ่ง เรื่องสักเจาะทำสีผมหรือแม้แต่ทรงผมก็ไม่มีใครมายุ่งนะ ต่อไปเรื่องที่รู้สึกว่ามันแตกต่างจากที่ไทยก็คือ เลิกงานตรงเวลามาก สมมุติว่าอย่างเราเนี้ย อย่างเรา นี่ก็เพิ่งเลิกงานมานะ สมมติว่าอย่างเราเนี้ยเวรวันนี้เวรบ่ายใช่ปะเข้างานบ่าย 2เลิกงาน 3 ทุ่มครึ่ง อย่างบางที่นะ3 ทุ่ม เอ้ยเลิกงาน 2 ทุ่มครึ่งอย่างบางที่อะ 2 ทุ่ม 20เขาให้ลงไปเปลี่ยนชุดแล้ว เพราะว่าเขามองว่าระหว่างเปลี่ยนชุดก็เป็นเวลาทำงานเหมือนกันเพราะเราเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะมาทำงานนึกออกปะเขาก็เห็นว่าเป็นอย่างนั้น หรือว่าบางทีมันเสร็จแล้วเงี้ย เพื่อนที่เป็นพยาบาลเขาก็บอกเออเธอกลับได้เลยเงี้ย แต่ถ้าอยู่ที่ไทยนะ ก็คืออ๋อแล้วก็จะบอกว่าที่เนี่ยเขาจัดเวรเหลื่อมเวลากัน สมมุติว่า คนที่ส่งเวรเลิกงาน3 ทุ่มคนที่มารับจะมา 2 ทุ่มครึ่ง คือเขาจะจัดเหลื่อมกันให้สามารถในเวลาที่ส่งเวรนะเป็นเวลาทำงาน อย่างที่ไทยไม่นะ ที่ไทยสมมติว่าเวรดึกเลิกงาน8 โมงเวรเช้ากูมา8 โมงเหมือนกัน มันชนกันน่ะ แล้วระหว่างที่เราส่งเวรคืออ้าว นั่นมันคือเวลาส่วนตัวของฉันอะไรเงี้ยแต่ที่นี่เขาดีมากเขาจัดแบบเหลื่อมกัน เหลื่อมกันมันก็จะแบบเวลาเราส่งเวรเราก็ไม่ต้องรีบร้อนแล้วก็ทุรนทุรายแล้วก็มีความคิดอยู่ในหัวเสมอว่า ทำไมกูถึงต้องอยู่นานกว่าปกติยังอยู่ที่ไทยนะ เคยมีแบบบางทีแบบสมมุติว่าเลิกเที่ยงคืนใช่ป่ะเวรดึก เคยส่งเวรยาวๆตี 1ตี 2ก็มีบางทีเหมือนคนไข้เพิ่งมาใหม่เนี่ยตี 1เลยยังไม่เสร็จใช่ป่ะ ก็ต้องรีบทำแล้วก็ส่งเวรต่อไปอีกชั่วโมงนึงแล้วอย่างคนไข้ ICU อ่ะมันส่งนานอยู่แล้วใช่ป่ะมันก็ต้องใช้เวลาเยอะอะไรเงี้ยเมื่อก่อนอะนะแต่ตอนนี้ก็คือ คนไข้ ผู้สูงอายุอ่ะคือไม่ได้มีอาการเยอะแต่ว่าจำนวนมันเยอะเขาก็เลยใช้เวลาส่งนานเขาก็เลยจะเวลาเหลื่อมกันซึ่งเห็นด้วยมากที่ไทยควรจะมีแบบนี้เพราะว่าเวลาที่เราส่งเวรก็คือเวลางานเหมือนกันถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้เงินแล้วทำไมเราถึงต้องอยู่นานขึ้นนะ คือไม่ได้อยากพูดให้ใครเห็นแก่ตัวนะแต่มันคือเวลาส่วนตัวของเราเวลาที่เราอย่างสมมติว่าอย่างลงเวรดึกแล้วเลิกงานเกินไปชั่วโมงหนึ่งแล้วอีกวันหนึ่งต่อเช้าอะแทนที่เราจะได้เอาเวลา1ชั่วโมงนั้นไปอาบน้ำแล้วเตรียมตัวนอนกลายเป็นเหมือนหลังจากชั่วโมงนั้นกูเพิ่งขับรถกลับบ้านมันไม่แฟร์ในความรู้สึกที่นี่ก็คือดีมากเลิกงานตรงเวลาหรือเลิกก่อนเวลาคือปังมากมาใหม่ๆคืองงเลยนะว่ากลับได้แล้วเหรอแล้วฉันต้องรอเธอไหมแล้วที่นี่เขาไม่รอกันนะถ้าฉันเลิกงานแล้วฉันไปเลยที่ไทยก็ รอการอย่างผู้ช่วยอย่างเงี้ยผู้ช่วยก็คือเขาจะจัดให้เลิกก่อนอย่างอ่ะเนี่ยที่เพิ่งเลิกงานมาก็คือพยาบาลก็อยู่ถึง3 ทุ่มแต่เราตอนนี้คือยังเป็นผู้ช่วยเพราะใบประกอบยังมาไม่ถึงใช่ปะก็เลิกงาน2 ทุ่มครึ่งก็แล้วแต่เวรที่เขาให้จัดคือไม่จำเป็นจะต้องรอกันอย่างสมมติว่าอยู่ที่ไทยบางทีเขาก็แบบ อย่างเวลาสมมติว่าพยาบาลกับผู้ช่วยพยาบาลกลับก่อนเนี่ยบางทีก็มีคนทำหน้าไม่พอใจอะไรประมาณเนี้ยซึ่งส่วนตัวมองว่าไม่ผิดถ้าผู้ช่วยพยาบาลคนที่มาต่อเวรมาแล้วเพราะว่าจะอยู่ทำไมอะแทนอยู่สองคนอะคือมันมีคนนึงเสียประโยชน์และมีคนนึงไม่ได้ประโยชน์ก็เป็นความสัมพันธ์แบบลบกับศูนย์แต่ถ้ามีคนนึงกลับไปอีกคนที่ศูนย์เนี่ยก็ไม่ได้ได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์อะไรก็คือเป็นศูนย์เหมือนเดิมเพราะเป็นเวลางานของเธอแล้วแต่คนที่กลับบ้านเร็วมันเป็นบวกไงมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นทำไมเราถึงไม่ทำให้มันเป็นแบบนี้ โอ้พูดแล้วเหนื่อยพูดแล้วขึ้นอีกแล้วแต่นั่นแหละอยู่ที่นี่ก็ดีเลิกงานตรงเวลานะคะ ต่อไปที่แตกต่างจากไทยนะต่อไป สิ่งที่เป็น culture shock อีกอย่างหนึ่งก็คือ ใส่ชุดทำงานซ้ำยังอยู่ที่ไทยอ่ะสมมติว่าเราใส่ซ้ำก็มีนะแต่มันเป็นเพราะเราซักไม่ทันมันมีเหตุจำเป็นนะแบบเอาเหลือชุดเดียวว่ะแล้วอีกวันต้องไปขึ้นเวรแล้วเหมือนแบบบางทีเลิกงานมาดึกหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ซักซึ่งการทำแบบนั้นมันไม่เป็นที่ยอมรับในที่ทำงานด้วยบางทีถ้าสมมติว่าเราใส่ซ้ำใช่ปะแล้วเพื่อนร่วมงานรู้มันก็ล้อมันบอกอุ้ยมึงใส่ซ้ำมึงสกปรกนู่นนี่นั่นก็เพื่อนล้อใช่ปะแล้วก็ ส่วนใหญ่เราจะไม่ทำเพราะมันไม่เป็นที่ยอมรับแล้วมันก็รู้สึกสกปรกเนาะแต่อยู่ที่เนี่ยใส่ชุดทำงานซ้ำแบบซ้ำได้แบบไม่ต้องแคร์ใครสมมติว่าใส่เสื้อตัวนี้กับกางเกงตัวนี้คือเสื้อตัวนี้กับกางเกงตัวนี้3วันหรือ4วันหรือทั้งล็อกก็มีแล้วแต่ซึ่งเขา ก็ไม่มีใครล้อด้วยเพราะทุกคนทำเป็นปกติทุกคนใส่ชุดทำงานซ้ำเป็นปกติแต่ตอนที่เราเรียนอ่ะมันคือ หมายถึงเรียนที่นี่ด้วยนะตอนที่เราแบบเรียนในห้องเรียนภาษาอะไรเงี้ยครูก็พูดว่าจริงๆเราต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะเราต้องเปลี่ยนชุดทุกครั้งเพื่อรักษาไฮยีนอะไรเงี้ยแต่เวลาจริงๆเขาก็ไม่เปลี่ยนนะแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าแปลกแยกเพราะทุกคนทำแบบนี้แต่ส่วนตัวเปลี่ยนทุกครั้งเพราะว่า อยากเปลี่ยนสีอยากใส่สีอื่นบ้างอะไรอย่างงี้ แล้วก็ต่อไปคนที่นี่ก็ ที่เป็น culture shock อีกอย่างก็คือเขา เรียกว่าอะไรโลทะลึ่งตึงตังอ่ะแบบเล่นอะไรกันแบบแรงๆอย่างใช้เท้าแบบใช้เท้าก็คือเขาไม่ถือกันอยู่แล้วใช่ปะฝรั่งแล้วก็โยนของวันนั้นเห็นกับตาเลยว่าน้องที่เป็นนักศึกษาฝึกงานโยนแก้วยาที่ล้างแล้วแก้วยาที่ล้างแล้วจะอยู่ในเหมือนตะกร้าเหมือนอะไรเงี้ยก็คือน้องก็คือโยนเล่นเว้ย เหมือนโยนเอามาเขวี้ยงพี่พยาบาลเล่นอะซึ่งพี่พยาบาลก็ไม่ว่าหัวเราะกันแล้วก็สุดท้ายก็คือเก็บขึ้นมาแล้วก็ใส่ในตะกร้าเหมือนเดิมซึ่งอีตะกร้านั้นน่ะจะเอาไปใช้กับคนไข้นี่ก็งงมากว่าอะไรวะ ทำไมทำอย่างนั้นวะ อ่ะแล้วไม่ล้างก็ลอยดอแล้วอย่างที่ไทยอะสมมติว่าเราทำเราตอนเราเป็นนักศึกษาฝึกงานเราไม่มีทางทำแบบนี้ได้เลยนะเพราะว่าเรารู้สึกเหมือนอยู่คนละระดับกับพยาบาลเขามองเราเป็นเด็กฝึกงานเป็นลูกกระจอกไม่สามารถเล่นหัวเล่นหางกันได้ อย่างอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง culture shock เหมือนกันนะคือนักศึกษาฝึกงานที่เนี่ยคือจะเขามองว่าเสมอเท่ากับพยาบาลเลยทุกคนให้เกียรติ ทำอะไรเขาก็เชื่อใจไม่มีการมาแบบ เธอเป็นนักศึกษาเธอต้องทำอันนั้นทำอันนี้เธอต้องมาถามฉันก่อนอะไรเงี้ยแต่คือที่นี่เขาปล่อยเลยแล้วก็อะไรทำได้ก็คือให้ทำเลยโดยที่ไม่มาซักไซ้ไล่เลียงว่าเธอทำได้หรือเปล่าเธอมาทำมากี่ครั้งไหนเธอลองพูดซิ1 2 3 4ทำอะไรเป็นบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เขาคุยกันแบบให้เกียรติเหมือนแบบเธอเป็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งไม่ใช่เธอเป็นเด็กฝึกงานคนหนึ่งเนาะปะ เขาเป็นอย่างนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง culture shock เหมือนกันนะอยู่ที่ไทยอะโห กว่าจะฝึกงานผ่านมาได้นะก็มันก็ไม่ใช่ง่ายนะที่ไทยมันระบบแบบ senior junior รุนแรงแต่ที่นี่เขามองเหมือนแบบเป็นเพื่อนร่วมงานไม่ได้มองเป็นเด็กฝึกงานนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำที่อยากจะพูดก็คือ เวลาเรามองฝรั่งอะเราคิดว่าเขาเป็นคนตรง คนดี มึงต้องซื่อตรงซื่อสัตย์ แล้วคนเยอรมันก็คือขึ้นชื่อเรื่องนี้เรื่องความตรงซื่อตรงซื่อสัตย์ใช่ปะ ซึ่งเวลาทำงานโดนเอาเปรียบเยอะมากอยากจะบอกเพื่อนร่วมงานก็คือสมมติว่านั่งกันอยู่4คนเนี่ยเป็นเราเป็นต่างชาติคนเดียวที่เหลือเป็นเยอรมันใช่ปะคุยกันอยู่4คน เขาใช้เราคนเดียวใช้เราหนึ่งอ่ะเราไปทำ ทุกคนนั่งนะทุกคนที่เหลือนั่ง สักพักเกิดอะไรขึ้นก็ใช้เราสอง ใช้เราสามอีสองอีสองอีใช้เราสองอีสองยังไม่เสร็จระหว่างทำสองอยู่สมมติมีคนกดกริ่งเคาะกระจก บอกเธอไปทำอีสามที คือมึงใช้กูสามอย่าง แต่มึงนั่งกันอยู่สี่คนแทนที่มึงจะใช้กูมั่งสลับกับอีคนนี้มั่งใช้อีนี่มั่งสลับกันมั่ง คือแล้วเป็นอย่างนี้ตลอดแต่เอาเปรียบเสด็จเลยคนเยอรมันนะเวลาขึ้นเวรถ้าขึ้นเวรกับได้ขึ้นเวรกับต่างชาติอ่ะจะรู้สึกดี รู้สึกว่าช่วยกันทำผลัดกันลุกใช่ปะคนนี้เก็บกดกริ่งเธอไป คนนี้กดกริ่งฉันไป เธอไปฉันไป เธอไปฉันไปสลับกันนี้ใช่ปะ แล้ววันเนี้ยก็เลยถามเพื่อนที่เป็นคนเวียดนามดู นึกว่าตัวเองโดนคนเดียว นึกว่าเป็นอีคนไทยมึงโดนคนเดียวอะไรเงี้ย ก็เลยถามคนเวียดนามว่าเธอเจอแบบนี้ไหม แบบเขาเอาเปรียบเขาใช้แต่เธออะไรเงี้ย คนเวียดนามก็คือโดนโดนตลอดใช้ตลอดอะไรเงี้ย ก็เลย นี่ก็เป็น culture shock เหมือนกัน เพราะว่าก่อนจะมาก็คิดว่า เออเขาน่าจะแบบซื่อตรงให้เกียรติกันอะไรประมาณเนี้ย ก็ น่าจะประมาณนี้เนาะคลิปนี้ก็มาพูดให้ฟังนะว่าเรื่องที่มันแตกต่างจากที่ไทยมาอยู่เยอรมันแล้วมีอะไรที่มันแตกต่างไปบ้างอะไรเงี้ยเผื่อใครสนใจจะมาเนาะแล้วก็ ถ้ามีอะไรน่าสนใจหรือว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนก็จะมาอัดคลิปอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็ไปติดตามเพจนะคะ เพจ Facebook ก็คือชื่อเดียวกับช่องนี้เหมือนกันนะ ก็ถ้ามีอะไรซักถามจะไปถามในนั้นมันจะง่ายกว่าเนาะก็จะตอบได้เท่าที่ มีเวลาแล้วก็มีความรู้ที่จะตอบได้นะอันไหนตอบไม่ได้ก็จะตอบตามตรงว่าไม่รู้นะคะ ไม่ได้หยิ่งหรือว่าไม่ได้อะไรนะ ก็อยากช่วยทุกคนแต่ว่าบางเรื่องเราก็ไม่รู้จริง ๆนะคะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย